ก็เดี๋ยวผมจะ ทำคลิปช่างเอี่ยวด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอี่ยวลั่นทุ่งเชิ๊บๆครับแล้วก็
เออน่าให้ทิ้งเออ
ช่อง ดินด่วนสายล่องพิบูลด้วยนะครับ โอ้
แต่เดิมดิลงที่โม่แน่
อย่า มุมเดียวกัน
เดี๋ยวเอ็กหาดิ
โอ้พี่เที่ยวละสี่ไม่สะใจ
เอาทำงานอะไรบ้านทำยังไงอ๋องานเหมางานเหมางานเหมาเอา
โอ้ อาเอ็กนี่ มอมแมมมันเลยโอ้โอ้วิ่ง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  วิ่ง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 
เอางานเหมางานเหมา
โอ้
เอ้ยมึงก็ทำได้นี่หว่า
ไหนทำแบบทำแบบงานหมอสิ โอ้โห ขยันกันแข่งขันครับ เสียติน <laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนหยุดก่อนบอยใครขับรถนี้มา
ไม่รู้คนบ้าแถวไหนไม่รู้
ใครขับรถนี้มาแต่ชายใช่ไหมต้องให้แต่ชายลง
อย่า อยากจะนับ
ลงจากรถไง
ก็ คนละไม้คนละมือครับ ส่วนผมก็มีหน้าที่ถือกล้องนะครับ อิ่มบุญกันทั่วหน้าครับ
เอาทำไมทำหน้าตาอย่างนั้นล่ะ
งานนี้
ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องช่วย ต่ำกว่าอายุสิบแปดปีห้ามช่วย
งานนี้ อิ่มบุญครับผม
นี่หยอกน้อง
เออพอดีผมเพิ่งสิบห้า
ตอนการสเปนจะเข้ามา
ทำไร
ผมถือให้พี่สองกล้อง
เฮ้ยไม่เป็นไร
ลามกอ่ะ
ดูหน้าจะดูหน้าจะเอ็กครับดูหน้าจะเอ็ก แดงแฉเลยเนี่ยยับจะนับ
ผมใจดีนะพี่ผมถือให้อ่ะ
โอ้โห
ไอ้โซยอไอ้ฮาดิ เวลาทุกคนทำงานมึงไม่ถ่ายรูป เวลาคนนั่งอะมึงถ่ายรูปดีนะ เออ โดนอีกแล้วขับหน้าดิ
วันคนเลยวันจะไปเรียน
คนทำงานมึงไปถ่ายรูปหน่อยดิเฮ้ย
พลังงาน
เออ
สิบสองเปอร์เซ็นต์
มึงถ่ายรูปแต่คนไม่ได้ทำงานเลย
โอ้
ถ่ายทำไมเลยนะ
ครับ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 พี่พี่พูดเสียงดังพี่ดูหน้าน้องเขาเลยเมื่อกี้
ก็เหลือไม่มากครับเหลือประมาณ เจ็ดแปดสิบก้อนครับ
บอยไปไปเนาะ
พี่พูดเสียงดังหน้าน้องเสียเลยเมื่อกี้
เต็มเดินเดินเต็ม
วันนี้เดินทางมาจากอุบลราชธานีนะครับ สำหรับผมนะครับ
อาชูเองมือตายไงวะ
ก็ฝากติดตามช่อง ดินด่วนสายล่องพิบูลด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ช่อง King Dumpsing นะครับสำหรับ เอฟ ซี ช่างเอี่ยวนะครับก็ไปติดตามด้วยแล้วกันนะครับ นี่ก็ คันสุดท้ายแล้วครับ คันสุดท้ายครับ
มาแล้วฝนมาแล้ว
ฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้วครับ คันสุดท้ายฝนก็เริ่มจะลงเม็ดแล้วนะครับ มานี่ก็ได้เจอกัน ยูทูบเบอร์ ทุก แทบทุกช่องนะครับ
งานมีกี้บ่อยเราไอ้ก็จะ
สำหรับ ดินด่วนมาคราวนี้ อิ่มบุญกันครับ
ก็ยัดเลยก็ยัดเลย
ตอนนี้ ก็ King Dumpsing ก็น่าจะได้หลายคลิปอยู่ ช่อง King Dumpsing นี่ น่าจะได้หลายคลิปอยู่เพราะว่าผมไลฟ์สดนะครับ ก็ปล่อยให้น้องเขาเป็นคนทำคลิปไปนะครับ
หายใจด้วย
ก็เขาไปติดตามดูแล้วกัน ช่อง King Dumpsing นะครับ ลองเขาไปติดตามดูว่า อ่าสเต็ปการพูดจาเขาเป็นยังไงนะครับ ส่วนผมนี่โอเจ ไรแล้วเนาะ เย่ ยับจะนับ
ถ่ายรูปถ่ายรูปดูดูกรอบกรอบ แบกด้วยวะ แบกบล็อก
โอ้เนาะ
แบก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 
เจ้ย
บอกให้เองแบกเอง
ไอ้วรุณ
โอ้เนาะ ยับจะนับ
ไม่ใช่ปูนนะพี่
เหลือสี่ก้อนสุดท้าย โอเค เสร็จเพราะเหลาน้อยครับเสร็จเพราะเหลาน้อยครับ
ผมร้อยฟังหน่อยพี่
เสร็จเพราะเหลาน้อยครับเสร็จเพราะเหลาน้อยครับ
อะไร
ถ่ายรูปถ่ายรูปหนึ่งเกิดพอ
เอาไปยังไงถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปหมดถ่ายรูปหมดแค่นั้น
เตะใครล่ะเรา
เทน้ำใส่หน้าเลย
อ้าวยับจะนับ
ล้างหน้าล้างหน้า เทราดตัวเลย
นอนกิ้งดินเลยอย่า
นอนกลิ้งเลยกลิ้งกลิ้งเลยกลิ้งเลย
กลิ้งเลย <laughs> หยับจะนับ เตะอีกทีนอนนอนอีกที นอนอีกทีกลิ้งอีกทีอย่า
กลิ้งเลยหมุนเลย หมุน ร้องไห้ทำไม ฮะ เป็นอะไรอีกแล้วเนี่ย
อ่ะ
ดีใจใช่ไหม ฮะ สู้ๆนะพี่เป็นกำลังใจให้
จากใจทีมงาน
น้องยังมี น้องยังมีอนาคตอีกเยอะ
พวกพี่ๆนะครับ
สู้ๆนะครับ ทีมงานพวกพี่เป็นกำลังใจให้ จะได้บ้านหลังใหม่ อิ่มอกอิ่มใจใช่ไหม สู้ๆนะ เดี๋ยวอนาคตข้างหน้านี่แหละ ฮะ ทำไมอย่างนี้นะ มึงไม่กล้า
ก็
คือน้อง
เป็น
แบบอึดอัดใจอ่ะแบบพูดไม่ออก คือแบบยังไงอ่ะมัน
ไม่คิดว่าจะมาเยอะขนาดนี้เนาะ
ใช่ไม่คิดว่ามาเยอะขนาดนี้ใช่ไหม เดี๋ยวน้องจะได้บ้านหลังสวยๆเคยเห็นแบบบ้านยัง เคยฝันเคยคิดไหม เคยคิดไหมว่าหนูจะได้บ้านหลังใหม่เคยคิดไหม
สู้ๆนะครับก็พวกพี่และทีมงานทุกๆท่านไม่ว่าจะมาจากอุบล
อืม
ยโส
มาไกล
ร้อยเอ็ด ศรีสะเกษแล้วก็บุรีรัมย์ ยินดีมาด้วยความเต็มใจนะน้องนะ
สู้ๆ
ขอให้น้องสู้ๆแล้วก็ดำเนินชีวิตด้วยความสุข
ก็โตขึ้นก็อย่าลืมพวกพี่
นะครับ
จำพวกพี่ไว้ นี่แหละครั้งหนึ่งที่พวกพี่ได้มาสร้างให้ อืมก็โตขึ้นก็ ทำความดีไว้นะ อืมเป็นลูกที่ดีของพ่อกับแม่นะ โอเค
แล้วก็ขอขอให้เป็นเด็กดีของสังคมนะคะ โอเค
อ่ะอย่าร้องอย่าร้อง อย่าร้อง
ไม่เป็นไรร้องออกมาเลยน้ำตาแบบน้ำตาความ ปลื้มปีดีอ่ะ
เอาขายรถทรายเอ้ย
อย่า
เร็วๆรถทรายรถทรายเร็วๆฝนตก เร็ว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  เฮ้ยรถ
เอา แว่นตาทำไมมันตีลังกาอยู่อย่างนั้นล่ะ
ไหน
นั่นนะ
ยับจะนับ
เย้อย่าจะนับเอานอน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 กลิ้งลงไปกลิ้งลงไปโอ้เนาะเย้ ยับจะนาบ๊อบบ๊อบ
วิดพื้นสิบครั้ง มอบ มอบวิดพื้น วิดพื้น หนึ่ง
เอ้ย
สองสาม
เดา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 
เอาล้างหน้าล้างหน้าก่อนโอ้ย
โอ้
ล้างหน้าโอ้ยล้างเอา โอ้ยมันล้างหน้า
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับโชคดีมีชัยสำหรับงานบุญบ้านกรวดนะครับบ๊ายบาย
ให้เบียร์ผมกี่ขวด
อะไรนี่
ให้เบียร์กี่ขวด อย่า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 
อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาล้างให้หมดถูดีๆดิถูหน้าถูหน้า ถูเอาถู ไอ้ขาเมียนหมูยังเมียนปีน ตรงนี้เด้อ
เอาทรายลงตรงหินได้ไหมไกลไปไหม
ฮะ ไกลไหมเสียบอล นี่ตรงมุมนี้แหละ
เอาให้ลงตรงนี้ด้วย
บอมีบอมี ถอย บอยบอยตีบงนี่ อ่ะแน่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  ซ้ายซ้ายโบกซ้ายซ้ายอีกซ้ายอีกซ้ายอีก
ลงนี่ลง
ซ้ายซ้าย
ไม่มันจะเกะกะนั่นครับ เรียบร้อยแล้วแบบนี้ ไม่ได้คุยกันก่อนไง ตามเลย ไทยดันออกก่อน
ถ่ายด้านเอา
ไอ้มันดำนี่มันจะเอาเสาเข้ายาก
เออแกจะเอาเข้าให้บอฮะ แต่ชายแกจะเอาให้บอ ซ้ายซ้ายซ้าย ซ้าย พุ่งไปใหม่
เดินหน้าไปกัน
โอ้พ่อยก
ไปได้ไงหรอ
เดี๋ยวให้อีกคันหนึ่งอัดกองนี้เลย เสียแบงค์ครับสวัสดีครับ พอพอพอ เอาลงเอาลงเอาลง ดีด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  ไอ้หนึ่งดีดให้หน่อยดิ มาดีดมาดีดมาดีดเดี๋ยวก่อน ดีดก่อนดีดดีด เดินหน้าอีก เดินหน้าอีกเดี๋ยวเดี๋ยว ยกผานขึ้นยกผานขึ้น เอาดีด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  เออไปเถอะ ไป
ก่อน
เจ้าของรถไถ
ลงก่อนลงก่อน
อู้
อิแตกที่ไหน
เออรถไถไปลากรถไถไปลาก
อดัมลงอดัมลง
เร็วๆฝนตกแล้วเด้อ ไปแล้วสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย